หมากแดงจะเดินอย่างไรดีจังหวะนี้จะบุกอย่างไรต่อ หวังว่าทุกท่านจะคิดไว้แล้วนะครับ เรือมาตานี้ครับ เพื่อเตรียมไปตีรุกขุนครับผม หมากดำนะครับจังหวะนี้เดินเบี้ย จังหวะนี้ถ้าเราเป็นหมากสีแดงใช่ไหมครับ ตีรุกก่อนครับ ขุนหลบ มีแต้มเล่นนะครับเยอะมากนะครับตรงนี้ ม้าไปตีรุกแล้วมาไล่กินเรือ นะครับ เป็นการนำม้าแลกกับเรือนะครับถ้าจะเล่นแบบนี้ก็ได้ จังหวะนี้นะครับ หมากฝ่ายแดงเล่นแต้มที่ เรียบเรียบตีรุกแล้วก็มาไล่เรือคือแต้มเรียบเรียบไม่เอานะครับ แต่ วางแผนที่จะนำโคนอีกตัวขึ้นไปบุก นะครับจึงตัดสินใจกินตัดเบี้ย จังหวะนี้หมากดำมีหลายทางเลือกนะครับ จะใช้โคนนะครับกินเบี้ยหรือจะถอยมาไล่เรือ ถ้าโคนกินเบี้ย ก็จะถูกเรือนะครับมาซ้อนนะครับ มากดดันต่อ จังหวะนี้หมากดำตัดสินใจถอยโคนมาไล่เรือครับ เรือหลบมาตานี้ครับผม หมากดำกินเบี้ยริม พอถึงจังหวะนี้นะครับผม เรามาฝึกเทคนิคการสรุปหมากเพื่อชนะหมากดำได้ง่าย นะครับเรียกว่าเทคนิคการสรุปหมากเพื่อชนะในปลายกระดานนะครับ ให้เหลือพอที่จะชนะหมากดำนะครับการสรุปหมากก็คือทำอย่างไรจึงจะแลกหมากคู่ต่อสู้ออกไปหลายๆตัว แล้วเบียดชนะปลายกระดานได้ง่ายนะครับ ดังนั้นผมจะให้ทุกท่านฝึกคิด1นาทีครับผม ในจังหวะนี้นะครับ หมากแดงเป็นฝ่ายเดินก่อนจะบุกเข้าทำหมากดำอย่างไรดีครับลองตั้งใจฝึกคิดกันดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้และตั้งใจฝึกคิดกันนะครับผม ตอบผิดไม่เป็นไรครับขอให้ได้ตั้งใจฝึกคิดนะครับ แล้วท่านก็จะพัฒนาฝีมือได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หวังว่าทุกท่านจะคิดคำตอบไว้แล้วนะครับเรามาดูว่าจะตรงกับท่านอาจารย์บุญสืบหรือไม่ อาจารย์บุญสืบนะครับสรุปหมากเพื่อชนะปลายกระดาน ด้วยการ ทำอย่างไรจึงจะนำม้าไปตีรุกตานี้แล้วได้กินเรือ นะครับแล้วเบี้ยตัวนี้ก็จะเสีย โคนก็จะได้ขึ้นไล่เรือแล้วได้กินเบี้ยตัวนี้อีกนะครับ ดังนั้นอาจารย์บุญสืบหมากฝ่ายแดงนะครับ ใช้เรือนะครับ กินตัดม้าทันที มาพิจารณาแต้มนี้นะครับ หมากดำดีที่สุดต้องกินแรก ม้าตีรุกครับ ปั้งเข้าไป บังคับขุนต้องลงตานี้ครับ แล้วก็นำม้ามากิน ขุนขึ้นมากิน ลองประเมินสถานการณ์ดูนะครับจะเห็นว่าหมากฝ่ายแดงนะครับได้เปรียบเบี้ย2ตัวได้นะครับผม คือจะได้กินเบี้ยตัวนี้ด้วยนะครับและได้นำโคนนะครับ จังหวะนี้นำโคนนะครับขึ้นไปไล่ เรือลงสุดครับ หงาย เรือมากด โคนกินผูกครับผม นะครับถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบหมากดำนะครับ ถ้าเราเบียดหมากดีๆนะครับ ชนะอย่างแน่นอนนะครับผม ชนะอย่างสวยงามด้วยนะครับ จังหวะนี้นะครับหมากดำ นำโคนนะครับผมขึ้นมา กินครับ เบี้ยจะมาหงาย เรือมาจับกินครับผม หงาย ขุนขึ้นครับหลบตากดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการเบียดหมากปลายกระดานนะครับผม นะครับ ผมคิดว่าหมากแดงนะครับเบียดหมากชนะแน่นอนนะครับ เพราะว่าหมากดำนะครับเดินลำบาก ถ้าหมากดำนำเบี้ยไปตานี้ ก็นำขุนมาเลยนะครับมาได้เลย เรือออกคลองครับ นะครับเราก็กินนะครับผมหรือจะหงายเลยก็ได้ครับผม ได้หมดครับ คู่ต่อสู้มาจับกินเราบ้าง หรือจังหวะเมื่อกี้นะครับ ยังไม่รีบร้อนหงายนะครับ เพราะคู่ต่อสู้จะไปจับกิน เรากินเบี้ยฟรีได้ใช่ไหมครับผม กินเข้าไป การเบียดช่วงปลายกระดานนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ พวกเราจะต้องไปศึกษากันเพิ่มนะครับผม นะครับนี่ก็นำช็อตเด็ดนะครับกีฬาหมากรุกไทยมันๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม จังหวะช่วงท้ายนี้ต้องค่อยๆละเอียดนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับผมถึงจะชนะ ได้ง่ายนะครับ ต้องดูตั้งแต่แต้มตรงนี้นะครับผม ตั้งแต่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เช่นการหงายนะครับเราก็ต้องอ่านการหลบขุนนะครับ สรุปก็คือให้หมากแดงนะครับ ได้เปรียบดีกว่านะครับถ้าไม่พลาดอะไรนะครับชนะแน่นอนนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้คลิปก็ยาวเกือบ20นาทีนะครับครูพงศ์ก็จะ ไม่ได้อธิบายช่วงปลายกระดานจนจบรุกจนนะครับผมเพราะว่าจะทำให้คลิปยาวนะครับ เกมนี้ช็อตเด็ดกีฬามันก็คือนำเสนอการเข้าทำนะครับที่นำม้าไปตีรุกแล้วนำเรือไปกินยึด ตำแหน่งนะครับผม ส่วนการเบียดพวกเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมเพื่อจะได้มีประสบการณ์มากขึ้นนะครับอย่างครูพงษ์เองปลายกระดานก็ยังไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านสนุกและเกิดประโยชน์ในการ พัฒนาฝีมือนะครับผม ผมขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สุดยอดเซียนบุญสืบเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ได้รวบรวม เกมดีๆนะครับ ในตำราเซียนสยบเซียนซึ่งเป็นตำราที่รวบรวมบันทึกหมากนะครับไม่มีการอธิบายไว้นะครับแต่เป็นบันทึกหมากที่มีประโยชน์ต่อวงการหมากรุกไทยอย่างมากนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ